Program activated. Welcome.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
Hologram program activated.
สุดยอดเลย
Voice recognition authorized.
คืออะไรอะ หน้ากากเนี่ยนะ
All systems active. Access granted.
อะไรนะ ให้หยิบอันนี้เหรอ ปืนเนี่ยนะ ใช้ได้ด้วยเหรอ
Scanning.
สแกนอะไร ตกใจเข้ามา
Warning.
เฮ้ย แต่เสียงมันใช่เลย
Danger. Weapons activated.
นี่เรามีปืนด้วยนี่ Warning นี่นะ สงสัยเรามาอยู่ในเกมแน่เลย ไหนลองดูหน่อยสิ
Engage. Engage.
โอ้เกมนี้สนุกมากเลย ทั้งยิง ทั้งโดนยิง ทั้งมีเครื่องยานอวกาศ
Mission complete.
ไม่รู้ชื่อเกมอะไร แต่ถ้าเราถอดหน้ากากออกเราจะกลับไปเป็นคนเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย สนุกมากเลย
Goodbye.